รูปร่างก่อนชกศึก ONE ลุมพินี 62 ครับศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 ตรงนี้คือคู่เอก ET ครับ ET เจอกับทางมงคลแก้วสอสมหมาย อายุไล่เลียงใกล้เคียงกันมงคลแก้ว 30 ET 29 ครับสถิติฟอร์มหลัง ET ก็ชนะน็อกมงคลแก้วมานี่เลยครับจากนั้นก็แพ้คะแนนก้องธรณีแล้วก็มีชนะน็อกอภิวัตรสอสมนึกส่วนมงคลแก้วเพิ่งกลับมาได้จากการชนะคะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อก ET แล้วก็แพ้น็อกช่อฟ้าส่วนสูงอยู่ที่ ET ครับ176ครับนี่ก็สูงกว่านะครับมงคลแก้วสูงประมาณสัก170นะครับก็101เจอมหาสารคามครับ ET จาก101วันนี้ดูแล้วช่วงแขนก็พอๆกันนะหัวลงหัวไหลอะไรต่างๆนานากล้ามเนื้อมาดีทั้งคู่นะครับไม่ได้ดูว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของกล้ามเนื้อแต่ช่วงชกยังอยู่ที่ ET แหละครับหลายคนบอกว่าช่วงนี้สอสมหมาย train หมัดกันมาดีนะครับเพราะฉะนั้นเรามงคลแก้วคงต้องหวังพึ่งพลังหมัดแล้วครับเดินบุกเดินคว้าเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะพื้นเพจริงๆถ้าเบียดคอตีเข่าวงในก็น่าจะเสียเปรียบในเรื่องของความยาว ET วันนี้วัดกันที่พละกำลังครับเรทก็ต่อไม่แพงมาก ET ต่อประมาณ 3-2 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะชิวๆไปนะครับถือว่าได้วัดกันเลยมวยคู่นี้ครับแต่ว่าผมยังชื่นชอบไปที่ ET อยู่แม้ว่าอาจจะหายไปนานกว่ามงคลแก้วนะครับแกชกไว้นานกว่ามงคลแก้วมงคลแก้วนี่เพิ่งชกล่าสุดเลยก็ชกไว้ในศึก ONE ลุมพินี 53 นะครับไม่นานมากนักส่วน ET ย้อนกลับไปก็ประมาณสัก ONE ลุมพินี 39 เลยครับพูดถึงรองคู่เอกต่อแล้วกันนะครับ catchweight 128 ปอนด์ซาเวียกอนซาเลสครับเจอกับทางวินสิทธิ์เจนิมคู่นี้ยังชอบไปที่ซาเวียกอนซาเลสอยู่แม้ว่า rate อาจจะขยับออกมาแพงหน่อยแต่ใครอยากลองคู่นี้ผมว่าก็ลองได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าฟังน้ำหนักก่อนนะน้ำหนักเนี่ยซาเวียมาประมาณ 128 ครับส่วนวินเนี่ยก็มา 126.8 นะครับเพราะฉะนั้นดูว่าวันนี้ซาเวีย ดูจะมาบู๊มาบุกมาได้ใหญ่นะครับมาได้ใหญ่มาในเรื่องของร่างกายเนี่ยอาจจะน้ำหนักท่วมๆกว่านะครับแต่วินเองนะครับชั้นเชิงหลักเหลี่ยมวงนอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ดีกว่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสไตล์การชกมวยไทยต่างๆนะแต่วันนี้ถ้าหากว่าซาเวียเลือกที่จะเดินบู๊ตั้งแต่ยกแรกลุ้นซาเวียก่อนได้เปรียบแน่นอนครับต้นๆหนักแรงกว่าแต่ถ้าไปปลายก็น่าจะเอาตัวรอดจากการออกตัวได้นะครับถ้าหากผ่านยกแรกไปแล้วซาเวียไม่ได้เสียเปรียบนะครับเผลอๆว่าผ่านยกแรกไปเนี่ยก็น่าจะได้ลุ้นเลยแต่ว่าผมมองว่าวินเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่กว่ามากขนาดที่จะเป็นรอง 2-1 นะครับแต่ว่าเลทออกมา 2-1 เนี่ยถ้าใครอยากรองไปที่วินก่อนก็ได้ลุ้นเหมือนกันแต่ถ้าให้แบบลุ้นตัวแพ้ตัวชนะเลยนะครับยังอยู่ที่ซาเวียกอนซาเรสครับรูปร่างช่วงชกวันนี้ไม่ได้เสียเปรียบวินเลยนะครับก็มาดีครับคิดว่าสภาพร่างกายดีกว่าเบียดกินได้ครับผมเทียบฟอร์มให้หน่อยแล้วกันนะครับคือด้วยเรื่องของอายุและก็ส่วนสูงเนี่ยซาเวียอายุ 22 วินอายุ 23 นะครับวินก็สูงประมาณสัก 170 ซาเวียสูง 171 อะไรประมาณนี้นะนี่คือสถิติที่ ONE เขาบันทึกไว้นะครับฟอร์มหลังของวินก็มีชนะน็อกเมาคลีใน ONE ลุมพินี 50 นะครับส่วนซาเวียก็แพ้คะแนนให้กับก้องชัยชนะดอนเมือง ONE ลุมพินี 49 ซึ่งไฟที่แพ้ก้องชัยก็แพ้ขาดไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าหากเป็นฟอร์มที่วินไปต่อยมายกก็มีเหมือนกันวินเพิ่งต่อยมาเดือนเมษายนนะครับวันที่ 7 เมษายน 2567 นี่เองแกแพ้คะแนนให้กับสิงห์โชคมีชัยก่อนหน้านั้นก็แพ้เพชรพรัญชัยด้วยนะครับฟอร์มแพ้ในมวย 5 ยกนะกลับมาสู้ในรายการมวย 3 ยกไฟนี้ก็หวังจะแจ้งเกิดเหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างหวังแจ้งเกิดครับแต่ว่ามวย 3 ยกตรงนี้ก็ดูไปที่ ซาเวียก่อนนะครับยังได้ลุ้นอยู่แต่จริงๆก็แอบชอบวินนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะชี้ตัวชนะว่าเป็นวินนะครับยังมองว่าซาเวียได้เปรียบนะครับในเรื่องของพลังหมัดช่วงต้นๆครับคู่ต่อมามวยไทยรุ่นสตรอว์เวทน้ำหนักไม่เกิน125 ปอนด์โชคปีชา PK เจอกับทางพงศิริซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับโชคปีชาชั่งได้ 124.4 พงศิริชั่งได้ 125 พอดีครับรูปร่างตรงนี้กล้ามเนื้อดูว่ารุ่นน้องก็ดูฟิตเปรี๊ยะกว่าครับได้เปรียบช่วงชกด้วยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความเก๋าอะไรต่างๆนานาครับก็แน่นอนว่าพงศิรินี่ยังเทียบชั้นโชคปีชาไม่ได้ในเรื่องของชื่อเสียงความโด่งดังนะครับในระดับที่ไปถึงฟอร์มหลังโชคปีชาก็ชนะคะแนนซื่อสัตย์นั่นแหละครับส่วนพงศิริเองก็แพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ครับแพ้อันโตนิโออันเดมีแพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ก่อนหน้านั้นก็มีชนะคะแนนโนริสันซินวาครับไฟล่าสุดของพงศิริชกไว้ลุมพินี39วันลุมพินี39นะครับคู่นี้ผมลองพงศิริแล้วกันนะครับถ้าไม่กลัวเนี่ยผมว่าผ่านได้ในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันรูปร่างชกที่ดีกว่าอาศัยความเร็วที่เหนือกว่าครับแต่ว่าสำคัญเลยคือก็มองไปที่ถ้าจะแพ้ก็คงแพ้น็อกไปเลยนะครับสำหรับพงศิริวันนี้แล้วก็ถ้าชนะก็ชนะน็อกได้เหมือนกันครับผมยังชื่นชอบไปที่มวยรุ่นน้องนะครับแม้ว่าใครจะมองก็ตามว่าเฮ้ยไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกแต่ผมซื้อสภาพร่างกายก่อนนะครับเห็นกล้ามเนื้อแล้วมาดีเหมือนกันถ้าไม่โดนทุบหมัดหรือกลัวใช้คำว่ากลัวนะครับหลายคนเคยเห็นมวยกลัวบารมีนะครับเจอหมัด2หมัดแล้ววิ่งหนีไม่กล้าบวกนะครับอันนั้นแหละคือสิ่งที่เขาต้องก้าวผ่านให้ได้ถ้ายกแรกดูกลัวก็คือจบกันแต่ผมลุ้นผมเชียร์ไปที่พงศิรินะครับคู่นี้ยังชื่นชอบไปที่มวยรุ่นน้องครับราคาลองไม่มากก็ลองได้ครับกองกุราเจี๊ยบรามินทาครับเจอกับทางมาดสิงห์เขาหลักมวยไทยมาดสิงห์ฟอร์มในวันเขาก็ต่อยไว้ในวันลุมพินี48ครับมีชนะคะแนน10แสนนกเขากม11แล้วก่อนหน้านั้นก็แพ้คะแนนพระติกซานาตอนแรกก็จะแบบ น่าจะมาหนานะมาดสิงห์เอาหนามาสู้กองกุลาเป็นไงไม่ว่ากองกุลาจะสูงก็ตามนะครับเพราะว่ากองกุลาสูงมันสัก173มาดสิงห์สูง166นะครับกองกุลาอายุ18มาดสิงห์อายุ28ฟอร์มหลังกองกุลาดีจริงๆมวย5ยกแกชนะรวดมา 4-5 ไฟนะครับมันน่าจะ 5-6 ไฟเลยแหละล่าสุดในแกเพิ่งชนะไผ่แดงกอการลวกมานะครับแต่ว่าถ้าให้ดูจริงๆเรื่องของความหนามาดสิงห์ก็ยังหนาอยู่นะครับเสียเปรียบแค่ส่วนสูงเท่านั้นก็ดูจากท่อนแขนตรงนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วครับว่ามาดสิงห์ยังหนากว่าอยู่แต่ความเร็วนะครับมาดูว่าก้องกุลาจะแก้เกมอะไรยังไงคู่นี้ผมรองนะครับผมรองไปที่มาดสิงห์ครับเป็นรองประมาณสัก 5-2 5-3 นะก็ลุ้นมวยรองอีกนั่นแหละคู่นี้หวังว่ามาดสิงห์นะครับจะมาทุบน็อกให้นะครับตัดลำตัวให้เป็นนะครับตรงนี้น่าจะโอเคเลยต่อยหน้าไม่ถึงก็ทุบลำตัวไปทุบลำตัวมานะครับถ้าไม่โดนเข่าโยนใส่หน้าก็แล้วไปเนี่ยผมมองว่าก็อยู่ที่มาดสิงห์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรองในเรื่องของช่วงชกก็ตามครับคู่ต่อมาครับน้องแอมครับเนี่ยรูปร่างน้องแอมแฟร์เทคเจอกับทางจีเซงฟีบิโดน้องแอมชั่งได้ประมาณ109นะครับจีเซงก็มาตามพิกัดพอดีที่110เราเล็กกว่านะครับน่าจะอยู่ได้ครับพิกัดเล็กๆอาวุธยังไม่หนักมากครับก็ต้านหมัดเขาให้อยู่แล้วก็บวกคืนไปครับประสบการณ์ความเก๋าอยู่ที่น้องแอมทั้งหมดทั้งมวลครับยังชื่นชอบน้องแอมอยู่ครับคู่ต่อมาชบาแก้วเจอลูกน้ำนะครับชบาแก้วสอแก่นจันชัยเจอกับลูกน้ำกอกลมเกลียวคู่นี้เรทมันจะเสมอเลยนะครับแต่ผมชอบไปที่ลูกน้ำกอกลมเกลียวนะครับคือมองไปเงี้ยเหมือนว่าชบาแก้วจะ มีเนื้อมากกว่านะครับแต่ลูกน้ำเองก็จะดูแบบผอมๆกว่าหน่อยว่างี้เถอะนะครับอาจจะแบบกล้ามเนื้อเนาะไม่ชัดเหมือนผู้ชายนะครับผมซื้อไปที่กระดูกของทางลูกน้ำกอกลมเกลียวแล้วครับกระดูกประสบการณ์โอเคเลยนะครับสองคนนี้ก็มีรายการต่อเนื่องอยู่นะอย่างลูกน้ำก็เพิ่งต่อยมาสักประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วนะครับน้องชบาแก้วเองก็เพิ่งต่อยไปเดือนที่แล้วเองชบาแก้วก็นักชกวัย 18 ปีครับชกไว้ใน ONE ก็เพิ่งชนะคะแนนเอกฉันท์ชนะรีเบคก้าวัตฟอร์ดส่วนลูกน้ำก็ชกไว้ปลายปีที่แล้วครับก็มีชนะคะแนนเสน่ห์จันทร์สจต้งปราจีนครับรอลุ้นกันบนเวทีเลยครับคู่นี้สดจะเจอเก๋าครับคู่นี้ผมชอบไปที่ความเก๋าครับคู่ต่อมาเฟอร์กันคาราแบกเจอกับทางมาฟรอนเบกคาโครอฟครับเฟอร์กันต่อประมาณ 2-1 ครับรูปร่างช่วงชกก็จะบอกว่าได้ส่วนลอยแล้วครับสำหรับนักชกหน้าใหม่แต่ผมเองก็ยังชื่นชอบไปที่เฟอร์กันคาราแบกอยู่นะครับเอาความสดไปบดครับวันนี้คู่ต่อสู้ของเฟอร์กันอายุประมาณสัก 34-35 นะครับคู่นี้ซื้อความสดแล้วครับแล้วก็กล้ามเนื้อที่ชัดเจนกว่าอีกคนนึงก็จะดูหลวมๆหน่อยนะครับคู่นี้มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เกิน 155 นะครับเฟอร์กันชั่งได้ 153.2 ส่วนมาฟอนเบคคาโครอฟชั่งได้ 154.4 ครับคู่ต่อมาเวยซื่อคินเจอกับทางริอามุมัตสึโมโตะครับเวยซื่อคินต่อ 2-1 ครับเวยซื่อคินได้ส่วนหนาชัดเจนครับส่วนคู่ชกวันนี้ก็มาโอ้โหเอวชะลูดเลยนะแต่ว่าดูจะบางไปหรือเปล่าครับแบบนี้สำคัญเลยคือเวยซื่อคินเป็นมวยสร้างซะด้วยสิครับแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงเชื่อถือได้ครับส่วนคู่ชกก็ยังไม่เคยเห็นฟอร์มครับผมก็ยังเชื่อว่าเวยซื่อคินน่าจะกินได้อยู่นะครับส่วนคู่อื่นนะครับก็มีคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวททิเมลานเบกมูซาเอฟครับเจอกับทางฮารุโตะยาซูโมโตะครับคู่ที่ 3 เป็นมวยไทยแคชเวท124 ปอนด์เฟมานโซฟาการีเจอกับทางยูกิโมริโอกะนะครับแล้วก็คู่ 2 MMA รุ่นไลท์เวทครับมาเทอุสเปเรราเจอกับทางเอฟเจนนี่โมโรซอฟนะครับแล้วก็คู่1 MMA รุ่นแบนตัมเวทครับบาโตเซียแบสไซฮานเจอกับทางฟาบิโอฮาราดาครับ